ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์ จังหวัดชลบุรีสวัสดี ครับ วันนี้มีโช้คแผงคอของ Yamaha mio นะครับ มา ดัดหนึ่งตัวครับ เหมือนว่าจะง่ายตัวนี้นะ แต่ว่าของจริงไม่รู้ง่ายป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ครับ คันนี้ต้องเช็คละเอียดนิดนึงครับ เพราะว่ามันใกล้จะได้มากเลย เช็คทั้งฉาก เช็คทั้ง ระนาบ เช็คทั้งเวอร์เนียร์ เช็คให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันใกล้เคียงมากแล้ว ต้องใช้เวลาเช็คนิดนึงนะครับ ได้หรือได้ตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้ เราจะได้รู้รู้ไปในคราวเดียวกันเลยนะครับ เช็คแล้วถ้าไม่แน่ใจก็ เช็คอีกรอบหนึ่งได้ครับ เราจะได้รู้กันเป็นเลยว่าตรงไหนมันได้ตรงไหนไม่ได้ครับ งานมันใกล้เคียง เราจะได้วางแผนดัดถูกครับ เดี๋ยวเรามาดัด แนวแกนโช้คแผงคอกันก่อนนะครับ คันนี้ฉากมันได้แล้วครับ เหลือแค่แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบ ระนาบมันใกล้ใกล้เคียงมากครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากได้ไปแล้วนะครับ ในส่วนของโช้คมีสามอย่างนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉาก แต่ว่าฉากได้ไปแล้ว โช้คแผงคอเนาะมันก็มีแค่สองส่วนคือโช้คกับแผงคอ โช้ค ก็มีสามส่วนครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉาก เกินครับ เกินดัดกลับ ก็ ดัดไปวัดไปครับ แนวแกนโช้คแผงคอครับ ลองวัดดูสิว่าอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างครับ เร่งน็อตนิดนึง ถ้า ดัดไปสักพักคอยเร่งน็อตไว้นะครับ เพราะว่าน็อตมันชอบ ยืดตัวครับ ต้องคอยเร่งน็อตไว้ด้วยครับ ถ้าดัดหลายๆรอบ หรือว่าบางทีดัดเยอะๆ เราต้องคอยเร่งน็อตไว้นะครับ ลองเช็คดูซิว่า ตรงไหนมันได้บ้างตรงไหนไม่ได้บ้าง ฉากได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าระนาบยังไม่ได้ แกนแผงคอก็ยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ แนวแกนโช้คแผงคอกับ ระนาบกันก่อนนะครับ ผมจะไม่ถอด แกนโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับจะดัดไปพร้อมกับ แผงคอเลย ทั้งโช้คทั้งแผงคอผมจะดัดพร้อมๆกันไปเลยทีเดียวนะครับจะไม่ถอดแกนโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับ ดัดไปวัดไปครับดัดไปเช็คไป ให้เครื่องมือเป็นตัวบอกเรานะครับว่าเราจะดัดไปทางไหน ดัดขึ้นบนหรือดัดลงล่าง ถ้าแกน โช้คได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดัด แผงคอกันต่อนะครับ ยกแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นมาเลยแล้วนะครับ ไม่ต้องกดเยอะนะครับแกนแผงคอ ค่อยๆกดไปทีละหน่อยครับมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเยอะหรอกครับแกนแผงคอเนี่ยปกติแล้วอ่ะ มันมันมันตั้งรับอยู่ในใน ในตัวถังในตัวถังเนาะ ไม่เหมือนโช้คโช้คมันอยู่โดดๆเลย เป็นโช้คโช้คมันจะเป็นเยอะ ดัดไปวัดไปครับดัดไปเช็คไป ถ้าดัด แกนแผงคอได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันนะครับ Recheck ครั้งสุดท้ายคือหมายว่าเราเช็คทั้งหมดเลยครับ แกนแผงคอโช้คฉาก เวอร์เนียอะไรเช็คหมดเลยครับ ก่อนส่งงานนะครับเช็คอีกรอบหนึ่ง โช้ค มันมีสามอย่างคือแนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากมันได้หมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่แกนแผงคออย่างเดียวครับ ถ้าแกนแผงคอได้คือจบเลย แกนแผงคอได้เราก็ไป recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดแล้วก็จบแล้วครับ โอเคครับแกนแผงคอได้แล้วครับ จะไป recheck ดูสิ ว่าอะไรเอ้า แกนแผงคอคดซะงั้น ตัวแกนแผงคอคดเองครับเดี๋ยวดัดแกนแผงคอก่อน ตัวมันเองคดเองครับ ดัดที่ตัวมันเลยครับ ไม่ใช่แนวแกนแผงคอนะครับอันนี้มันมันตัวแกนแผงคอคดเองเลยครับ ดัดไปวัดไปครับดัดไปเช็คไป ถ้าได้แล้วเรา recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอีกหนึ่งรอบครับ เอ้า ไม่ได้ครับนิดนึง ระนาบครับระนาบขาดไปนิดนึงครับ ดัดระระนาบมาอีกหนึ่งรอบครับ ระนาบมันก็เป็นแนวเดียวกับแนวแกนโช้คแผงคอนะครับ ดัดระนาบต้องคอยเช็คไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแนวแนวแกนโช้คแผงคอมันเสียเนี่ยก็ต้องดัดกันใหม่อีก ดัด ดัดแนวแกนโช้คแผงคอก็ต้องระวังระนาบดัดระนาบก็ต้องระวังแนวแกนโช้คแผงคอนะครับ สองส่วนเนี้ยมัน ใช้ center ร่วมกันครับใช้จุดศูนย์กลางร่วมกัน ถ้า ได้หรือยังถ้าได้แล้วก็ recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอีกหนึ่งรอบครับ เช็คหมดเลยครับทุกส่วนเลย แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากอะไรเช็คหมดเลยครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบ การนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอ รถ Yamaha mio ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ ครับ สวัสดี ครับ